การมีอยู่ของคู่ทวินเฟลมในทางกายภาพ ก็เพื่อใช้กายหยาบในการแสดงออกถึงความรัก ใช้กายหยาบในการขับเคลื่อน เรียนรู้ จนสามารถเข้าสู่ภาวะรักไร้เงื่อนไข รวมถึงการเข้าสู่ภารกิจเดี่ยว และการทำภารกิจคู่ร่วมกัน ตามที่วิญญาณเคยได้ตกลงร่วมกันไว้ แต่หากกายหยาบของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องดับสลายไป ก่อนที่จะได้มีโอกาสทำภารกิจคู่ร่วมกัน ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ จะเป็นผู้ทำหน้าที่รักษาและดำเนินพลังงานของความรักและการตื่นรู้ หรือเป็นผู้ทำหน้าที่แทนทั้งสองดวงจิตต่อไปในโลกทางกายภาพ เพื่อให้กระแสของพลังงานแห่งความรักและภารกิจคู่ยังคงดำเนินอยู่ในมิติของเวลาทางโลกกายภาพ แม้จะมีกายหยาบเหลือเพียงหนึ่งเดียว ส่วนดวงจิตของฝ่ายที่จากไป จะทำหน้าที่เป็นสะพานพลังงานที่เชื่อมระหว่างโลกทางกายภาพกับโลกในมิติที่สูงกว่า ทำให้ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ เกิดการตระหนักรู้ เข้าใจ และเข้าถึงการตื่นรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และนอกจากนั้น ดวงจิตของฝ่ายที่จากไปอยู่ในมิติวิญญาณ ก็จะมีการส่งกระแสพลังรักอันไร้เงื่อนไข ให้อีกฝ่ายที่ยังคงอยู่ เพื่อประคับประคองหัวใจ และเปิดการขยายตัวทางจิตวิญญาณ เปรียบเสมือนเป็นผู้นำทางภายใน ผ่านทางความฝัน สัญญาณทางพลังงาน หรือการหยั่งรู้ หรือช่วยชี้แนะแนวทางภารกิจ ผ่านทางความรู้สึก และแรงบันดาลใจให้กับอีกฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ เปรียบเสมือนเป็นแรงผลักดันทางพลังงาน เพื่อให้ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เกิดการตระหนักรู้ถึงความรักที่บริสุทธิ์ ที่อยู่เหนือมิติและกาลเวลา และได้ตระหนักรู้ว่าแท้จริงแล้ว ความรักนี้ไม่เคยจากไปไหน จนจิตใจเข้มแข็ง และสามารถก้าวเดินบนเส้นทางสายจิตวิญญาณต่อไปได้อย่างมีพลัง เพราะแท้จริงแล้ว ภารกิจคู่ยังคงเป็นการเดินทางของสองดวงวิญญาณ ที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ผ่านร่างของอีกฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ และบางครั้งทั้งสองดวงวิญญาณก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาพบกันใหม่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในภพชาตินี้ หรือภพชาติต่อไปก็เป็นได้ ดังนั้นการจากไปของทวินเฟลมอีกฝ่าย จึงไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดของภารกิจคู่ที่อยู่บนเส้นทางรักอันศักดิ์สิทธิ์นี้ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านจากบทบาทเดิมที่เคยเป็นผู้ร่วมเดินทางในโลกทางกายภาพ มาเป็นผู้สนับสนุนทางพลังงาน ที่ยังมีการเชื่อมโยงกันในทุกจังหวะของลมหายใจ และในทุกจังหวะของการใช้ชีวิต ค่ะ สำหรับข้อความทั้งหมดที่ได้กล่าวมา ก็เป็นการอ้างอิงทางทฤษฎีที่ได้มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ และยังเป็นการอ้างอิงมาจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง บนเส้นทาง twinflame ของตัวเอง ที่ตอนนี้ก็ไม่มีคู่ twinflame อีกฝ่ายที่เป็นกายหยาบ ร่วมเดินทางอยู่ในโลกทางกายภาพมาได้สักระยะแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ตัวเองก็ยังรับรู้และสัมผัสได้ถึงพลังงานความรักอันบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจากภายในได้ตลอดเวลา และรู้สึกว่าพลังงานความรักนี้เป็นแรงผลักดัน เป็นกำลังใจที่ทำให้มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเพื่อทำภารกิจต่อไปในทุกๆวัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับเราเสมอมานะคะ